สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็เข้าสวนเก็บพริกอีกแล้ว เห็นไหม นี่คือพริกเด้อจ้า ก็ปีนี้ก็ปลูกหลายสายพันธุ์มากๆ เลย เพื่อนๆ อาจจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมพริกมันลูกใหญ่ลูกเล็ก ลูกนั่นลูกนี่ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่าตุ๊กเอาหลายสายพันธุ์มาปลูก มันก็กินได้ มันก็อร่อยเหมือนกัน แต่สายพันธุ์นี่ตุ๊กอะชอบอยู่แล้วแหละ แต่ว่าไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันลูกเล็ก มันลูกเล็กๆ เองเพื่อนๆ แล้วมันทำให้ตุ๊กเก็บยาก ปวดหลังแหมเพื่อนๆ ปวดหลังแหมเก็บพริก ทำไงได้ล่ะ ดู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  ดูต้นนี้เพื่อนๆ ต้นเล็กๆ ต้นเนี่ย ดูความดก ปาด เห็นไหมล่ะเพื่อนๆ ใครอยากได้สายพันธุ์พริกสายพันธุ์นี่น่ะ บอกเด้อ บอกเด้อ เดี๋ยวเวลากลับไทยเดี๋ยวจะเอาไปให้ เดี๋ยวจะเอาไปฝาก เพราะว่ามันอร่อย มันเผ็ด เนี่ย ทำพริกป่นพริกอะไร น้ำพริกปลาทูอะไรอย่างงี้ก็ โอ้โห สุดยอดมากๆ เลยเพื่อนๆ อยากบอก ขอบอก ขอบอก มันอร่อย มันอร่อย ใครอยากได้สายพันธุ์ก็บอกมา ใครอยากได้สายพันธุ์ก็บอกมาเด้อ ลูกมันจะกลมๆ เด้อเพื่อนๆ กลมๆ แบบสุดยอดมาก โอ้ยเนาะ วิดีโอก็ไม่ชัด อ่ะ ชัดแล้ว นี่เด้อจ้า เพื่อนๆ อาจจะบอก อุ้ย มันไม่ใช่พริก มันเป็นพริกเด้อจ้า เพราะว่าตุ๊กปลูกหลายสายพันธุ์ พริกจ้า พริก พริก ใครอยากได้สายพันธุ์นี่ก็บอกมา ดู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  คนทำสวนเพื่อนๆ ถ้าไม่ทำก็ต้องซื้อกิน เราไปซื้อเขากินน่ะ มันก็ไม่เผ็ดเด้อพริกน่ะ เพราะว่าเขากินกันไม่เผ็ด ที่ประเทศโปรตุเกสเขากินกันไม่เผ็ดเนาะ เนี่ย ลูกแดงๆ เผ็ดๆ อร่อยๆ ทั้งนั้นเลย เอาไปทำพริกน้ำปลา หรือว่าเอาไปทำป่นพริกใส่ปลา ใส่ปลา เอามาแล้ว นี่เห็นไหม อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะ นี่ นี่ เวลาเก็บพริกต้องเก็บแบบนี้แหละ นี่ ดึงเอา ปึ๊ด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  อย่างนี้เลยนี่ ดู ดู โอ้ย ทำไมจะเยอะขนาดนั้น เนี่ย เดี๋ยวอีกสักหน่อยอ่ะ ตอนนี้เอาไปกินก่อนเด้อเพื่อนๆ เอาไปทำกับข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวอีกมันสุกอีกสักรอบสองที่มันสุก ที่เขาจะสุกอ่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะเก็บแล้วก็จะเอาตากแดดไว้เนาะ มันต้องตากแดดตากร่มไว้ เราจะได้มีพริกกินเวลาหน้าหนาวไงเพื่อนๆ ปีหน้ามาอีกก็ปลูกอีก กว่าจะมาถึงปีหน้าก็คงจะไม่มีพริกกินแล้วแหละ มันก็เลยต้องปลูกเยอะหน่อย ดู เนี่ย ผลผลิตอะ มีความสุขมากๆ เลยน่ะ อยู่ในสวน อยู่ในชีวิตของตุ๊กก็อยู่ง่ายๆ ในสวน อยู่ในสวน ทำสวน ทำอะไรของตุ๊กไปเรื่อยเปื่อยเนาะ มาอยู่เมืองนอก ทุกคนบอกว่า โอ้ย มันสบาย มันอย่างงุ้นอย่างงี้ มันสบายจริงๆ นั่นแหละ ถ้าสำหรับคนไม่ทำงานน่ะสบาย แต่สำหรับคนที่ทำงานน่ะ มันเหนื่อย เพื่อนๆ รู้ไหมว่าอยู่เมืองนอกน่ะ มันเหนื่อย มันเหนื่อย เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้มาอยู่กับเรา ไม่ได้มาช่วยเราเนาะ ถึงจะชวนพ่อแม่มาอยู่ด้วย พ่อแม่ก็ไม่มาดอกเพื่อนๆ เพราะว่าแกบอกว่าแกหนาว แกไม่มา แกอยู่บ้านแกสนุกสบายอยู่แล้ว ลูกก็เลยต้องมาอยู่คนเดียว มาอยู่คนเดียว ดูสิ เพื่อนๆ ดูพริกอันนี้ มันใหญ่ มันใหญ่กว่ามือตุ๊กอีก ดู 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 ใครอยาก เราเผ็ดด้วยนะ ใครอยากได้สายพันธุ์น่ะ บอกมา แล้วใครก็ เพื่อนๆ ถ้ามีวิธีแนวทางแนะนำตุ๊กดีๆ อีกก็แนะนำมาได้นะ ตุ๊กยอมรับฟังเด้อจ้า ดู อ่ะ ดู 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 วันนี้ได้พริก ได้พริก ได้โหระพา ได้บวบ บวบเนาะ พริกก็มีหลายสายพันธุ์ หลายสายพันธุ์อยู่ หลายสายพันธุ์ นี่ เดี๋ยวเพื่อนๆ เห็นพริกอันนี้ไหม ถ้าพริกอันนี้นะ ถ้าสุกอะ ถ้าสุกอะ กินไม่ได้เลยพี่น้อง มันเผ็ดมาก แต่ตุ๊กปลูกไว้เพื่อความสวยงาม แล้วก็เพื่อวันไหนวันหนึ่งที่ตุ๊กแบบไม่มีพริกกินอะไรอย่างนี้นะ ตุ๊กก็ได้เอาอันนี้แหละมาผสมผสาน นี่ก็เป็นพริกอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ เผ็ดมากๆ เลย เหมือนพริกหยวกเลยใช่ไหมเพื่อนๆ แต่มันไม่ใช่พริกหยวกเด้อจ้า มันไม่ใช่พริกหยวก มันเป็นพริกที่เผ็ดมากๆ ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง ดูลูก ดูลูก ดูพริกดู แต่ละลูกแหม โอ้ย ใหญ่ขนาดนี้เลยเพื่อนๆ เนี่ย ใหญ่แล้วก็ดกด้วย ถ้าเพื่อนๆ อยากได้สายพันธุ์หรือว่าอยากมีอะไรแนะนำให้ตุ๊ก เออ ตุ๊ก ทำอย่างงุ้นนะ ทำอย่างงี้นะ เก็บอย่างงุ้น เก็บอย่างงี้ เพื่อนๆ สามารถบอกตุ๊กได้เลยนะ ตุ๊กรับฟัง รับฟัง รับฟัง นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งพริก เผ็ดมากๆ อ่ะ ดู พริกได้แล้ว พริกได้แล้ว มาดูมะเขือ เดี๋ยวก่อน มาเก็บมะเขือกันจ้า นี่มะเขือประเทศไทยเด้อจ้า มะเขือประเทศไทย เอา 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 กินไม่ทันเพื่อนๆ ดู เพราะว่าตุ๊กกินคนเดียวไงเพื่อนๆ ถ้ามีคนช่วยกินนะ มันก็จะกินได้อร่อยได้เร็วเนาะ แต่ว่าตุ๊กกินคนเดียวไง นี่แหละ เอาพริก เอานี่ไปด้วย เดี๋ยวจะไปทำป่นมะเขือ ป่นมะเขือ เอาไว้กิน อาจจะคิดว่า อุ๊ย ทำไมเก็บเยอะ มันต้องเก็บเด้อจ้ะ เดี๋ยวหน้าหนาวมา เดี๋ยวก็จะไม่มีแล้ว นี่ อันนี้ตุ๊กจะเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์เด้อจ้า นี่ อันนี้จะไม่เก็บเด้อจ้า ไม่เก็บ ไม่เก็บ เอาไว้ทำพันธุ์จ้า ทำพันธุ์ อันนี้ก็เอาไว้ทำพันธุ์จ้า มา โอ้ย อันนี้เต็มเลย อันนี้ไม่ได้มา อันนี้ไม่ได้มาเก็บนาน เต็มเลยนี่ ดก แต่ก็เอาเก็บไว้ทำพันธุ์เนาะ มะเขือเปราะเด้อจ้า พี่น้อง มากินมะเขือเปราะด้วยกัน อ้อ ดู ลูกแบบตะมุตะมิ น่ากิน น่ากิน โอ้ย อร่อย อร่อย เดี๋ยวจะไปทำอีหยัง นี่เห็นไหม นี่ โอเคจ้า วันนี้ก็ผักก็จะเอาไปแค่นี้ เอาไปเยอะก็กินไม่หมดเนาะ โอเคจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ นะคะที่ชมคลิป ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ให้จักหน่อยก็ได้พี่น้อง กดไลค์หน่อยนะ กดไลค์หน่อยนะ ขอบคุณมากค่ะที่ชมคลิปนะคะ บ๊ายบาย